หรือผู้บ่าวใหญ่ที่บ้านนะครับ ก็วันนี้นะครับ มาเจอกันหัวค่ำนะครับผม มาหัวค่ำ มืดๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่า อากาศนะครับ มันเปลี่ยนแปลง นะครับ นะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ หลายคนนะครับ ทักมานะครับ ถามความคิดเห็น เรื่องเงินเก็บวัตถุมงคลของพระคุณหลวงพ่อ นะครับ เก็บรุ่นไหนดีนะครับ เอาเป็นว่าชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับ ผมก็บางทีก็ บางคนคนที่ตามผมนะครับ ผมก็เก็บตั้งแต่ ตามที่ผมพูดแหละครับผมผมชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับผมเพราะรุ่นเก่าๆก็ถูกเนาะ ราคาเบา รุ่นใหม่ราคาแพงกว่า <laughs> แปลก ผมก็เก็บรุ่นเก่านะ นะครับผมก็ มาทักทาย นะครับ พูดคุยกันนะครับ นะวัตถุมงคลอีกน่าจับตานะครับ มอง ครับ ในสายของพระคุณหลวงพ่อเนี่ยเรื่องมีดนะ เรื่องมีดนะครับผม เรื่องมีด นะครับ เป็นพวกพระขันหรือมีดต่างๆนะครับ ผมว่านะครับสายนี้นะครับ ต่อไปครับจะหายากนะครับ พระขัน มีด หรือเกี่ยวกับ วัตถุมงคลเกี่ยวกับ มีดหมอ รับรองครับผม ผมว่า ราคาเนี่ยไม่เคยลงนะ มีดหมอพระคุณหลวงพ่อเนี่ยราคาไม่เคยลงเลย นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ นะครับ เรื่องจริงเลยนะครับ ไม่เคยลงนะครับ ก็เป็นว่าใครชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้น นะครับ วันนี้ก็มาทักทายกันนะครับ แต่เรื่อง บี้แก้ บี้แก้ก็ ราคาก็ไม่ตกนะ จริงๆนะ ปีนี้นะผมดูนะ ที่ราคาไม่ตกเลยหนึ่งมีดหมอ สองเบี้ยแก้นะครับผม ราคาไหนก็ราคานั้นนะครับ มียันขึ้นอย่างเดียวนะครับผม ส่วนเป็นวัตถุมงคลที่เป็นพระ เครื่องต่างๆนะครับ อาจจะมีลงมีขึ้นนะครับ แต่เรื่องของมีดเนี่ย ไม่มีนะครับผม ไม่มีนะครับผม ไม่มีที่จะ ลงครับผม นะครับ ก็ เข้ามาในบ้านนะครับผม เข้ามาในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ทำอะไรอยู่เนี่ย ทำขนมนะครับผมทำขนมนะครับคุยกันไปด้วยนะครับผม ก็เป็นว่าใครที่ชอบนะครับ เรื่อง ของ วัตถุมงคลของพระคุณหลวงพ่อนะ นะครับผม ของพระคุณหลวงพ่อนะครับ ก็เป็นว่าที่สังเกตมาปีนี้คือมีดไม่เคยลงเลย พวกมีดเอยนะครับผม มีดแล้วก็เบี้ยแก้ ที่หลวงพ่ออาจารย์นะ ไม่มีลงนะครับผม แต่วัตถุมงคลอย่างอื่นเนี่ย ค่อนข้างที่จะสวิงนะครับ ไม่ใช่เหรียญถ้าเป็นเหรียญ หรือรวมแร่ ไอ้ต่างๆค่อนข้างที่สวิงขึ้นนะครับ สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ แต่วัตถุมงคลถ้าเกิดว่าเก็บก็ เก็บรุ่นเก่าอะ รวมแร่รุ่นแรกก็เท่าไหร่ นะครับ แล้วแต่คนจะเจอนะครับ บางคนก็เจอห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อย ครับ รุ่นใหม่ขึ้นโอ้โหเหยียดพัน แต่เกิดใครมีเงินยก นะครับผมใครมีปัจจัยนะที่จะไปยก ผมแนะนำเลย ไปบูชาที่วัดโอนปัจจัยเข้าวัดนะครับผม ล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านนะครับ ยกเลยนะครับผม <coughs> ยกขาดเลยนะครับ ก็ <coughs> ก็ยกมาได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า คนที่ปัจจัยน้อยนะครับ งบน้อย เก็บอันดับตามอัตภาพนะครับ เก็บอันดับตามอัตภาพนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับผม <coughs> ตรงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม แล้วถามว่าปีหน้าวัตถุมงคลของหลวงพ่อจะขึ้นไหม ผมว่าเป็นเป็นบางรุ่นนะ ส่วนมากก็ ผมว่าเป็น ถ้าไปชี้ขาดจริงคือปีเจ็ดกว่า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ชี้ขาดนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง นะครับเพราะตอนนี้ของทางสายของ หลาย ของท่าซุงก็มาเยอะนะครับ คนขายก็มาเอ่อพวกมือขายก็มาขอซื้อผมนะ แต่บางทีผมก็ขายบ้างไม่ขายบ้างนะ แบ่งให้บ้างนะครับผม นะครับ มาก็นะครับผม ขอแบ่ง แต่ก่อนก็แบ่งให้นะ ตอนนี้ก็แล้วแต่นะ ใช่ไหมเจ๊ อืม ราคาตรงกันก็แบ่งนะครับผม เพราะว่ามัน มัน มีแต่ออกนะครับ เข้าก็มีไม่เท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีเงินนะ ผมแนะนำนะครับว่าเอาไปไปเช่ากับพระคุณหลวงพ่อเลยนะครับผม สองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านนะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงบริวาสด้วยนะครับผม ไปยกเลยนะครับ ยกโดยตรงเลยครับผม นะครับ โอนมาปัจจัยกับเข้าบัญชีวัดหรือบัญชีพระคุณหลวงพ่อนะครับ ได้บุญเต็มๆนะครับ ไปขอบูชาเลยว่า รุ่นนี้ ผมขอบูชาครับนะครับผม ยกขาดตัวมานะครับผม รวมแร่หรืออะไรก็ตามนะครับ ใครที่เป็นมือใหญ่ๆนะ ถ้าผมมีเงินผมไปยกแล้วนะครับผม นะครับ ผมไปยกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ แล้วแต่อัตภาพนะครับ แล้วแต่อัตภาพ ส่วนพระผงนะครับผม พระผงก็น่าเก็บได้นะครับผม เก็บที่มีประวัตินะครับ ลงให้ชัดเจน ลงชัดเจนนะครับ ลงชัดเจนแล้วก็ อ่า ชอบนะครับ ในสาย เรื่องปราบก็ต้อง ยอดยอดขุนพล แต่ส่วนมาก เขาแขวนกันองค์เล็กกันครับผม ครับ ก็นะครับ แต่ก็คือว่าใครที่ชอบนะ ก็ไปเก็บดูนะ หลายรุ่นอยู่นะ บางทีเขาถามว่า เรื่องพลังงานเรื่องอะไรนะผมบอกว่ามันมันต้องไปจับเอง บางทีเนี่ยเหมือนคนถามว่าพุทธาภิเษกรอบเดียวกับหลายรอบน่ะเป็นยังไงผมก็เลยเหมือนแบบ อันนี้คือต้องยกตัวอย่างนะมันเหมือนแบบ เหมือนการอธิษฐานบารมีนะครับผม อธิษฐานอธิษฐานบารมีสัมปันโนอธิษฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิษฐานปรมัตถปารมีสัมปันโนนะครับผมเป็นการอธิษฐานบารมีนะครับทำอธิษฐานบารมีนะ นะครับ ละเอียดแล้วละเอียดอีกนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ใครที่ชอบนะครับแต่ถามว่ารอบเดียวได้ไม่ได้นะครับผม ส่วนมากก็ แล้วแต่ คน หรือว่า ใครที่จะดำนะเพราะตอนนี้คือการสร้างพระเอ่ยการเลยเอ่ยนะครับผม ถามว่าวัตถุมงคลของผมไม่เก็บนะผมเก็บถึงปีหกเจ็ดนะ ที่ทำประวัติลงนะ แต่นอกนั้นก็ไปตามกันเองถามว่ามีไหมก็มีประวัตินะครับผมมีประวัติ บางทีอ่ะบางอย่างอ่ะแบบ มันจะมีปัญหากันไปภาคหน้า เรื่องมีด มีดเนี่ย อ่ะผมพูดถึงเรื่องมีดก่อน มีดอ่ะบางคนให้พระคุณหลวงพ่ออาจารย์ให้ คือมันไม่มีในสายระบบ ถามเข้าพิธีไม่เข้า นะครับแต่ไม่มีในสายระบบคือ เหมือน มันไม่มีสายระบบคือเหมือนพระคุณหลวงพ่อเมตตาจารย์ให้เนี่ยอืมมันก็มีนะครับผมภายภาคหน้านู่นนะครับผมข้อมูลอ้างอิง สิบปียี่สิบปีสามสิบปีลูกหลานเรานู่นนะครับผมตกถึงลูกถึงหลานหรือเปลี่ยนมือไปนะครับ มันก็จะ มีปัญหาตรงนี้นะครับผมใครที่มี ข้อมูลเนี่ยไม่งั้นผมไม่ลงเรื่องของอะไรนะ มีดหมอ อ่าปราบมารชนะมารปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไว้นะผมลงไว้ทุกเล่มเลย นั่นแหละข้อมูลนะครับผม เพราะบางเล่มมันแตกต่างกันโดยพระอาจารย์เสือนะอาจารย์เสืออาจารย์แดง อาจารย์เสือเป็นคนหา มีดมานะครับผม ในช่วงนั้น แต่ผมก็เลยว่าเออก็มาแล้วก็เราก็ได้ เก็บข้อมูลนะครับหลังๆมาก็ไม่ได้เก็บ บางคนก็ บางทีเนี่ย มันมีอีกวัดหนึ่ง วัดของ ที่ชอบทำวัตถุมงคลหลวงพ่อนะ จะบอกว่าคณะวัดจุดๆๆๆๆนะครับผมลูกศิษย์แล้วออกเป็นของ พระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโย วัดพุทธโมกขารารามนะครับ ถามว่าวัดนี้เกี่ยวข้องกับพระคุณหลวงพ่อไหมผมบอกเลยไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่พระคุณหลวงพ่อเมตตานะครับวัดที่เกี่ยวข้องกับพระคุณหลวงพ่อเนี่ย ที่เข้าวัดนะณเวลานี้นะครับผมมีวัดโนนกุดอุดรธานีครับของพระอาจารย์สุภาพนะอริโยนะครับพระครูศรีสังวรคุณนะครับผม นั่นคือลูกศิษย์ยุคต้นนะครับผมแล้วก็ วัดธรรมวิโมกข์ นะครับอยู่อำเภอชานุมานนะครับผม จังหวัดอะไรนะ ชานุมานจังหวัดไหนหนุ่ม ทางไหนนะ ขึ้นใหม่ไหม
อืม
ทางอุบลนะ
ประมาณ
อะไรนะ ชนุมานอ่ะ ไม่ใช่บึงกาฬนะอะไรอีกนะ ที่ขึ้นก่อนนะนั่นแหละครับผมอำเภอนั้นนะครับผม แล้วก็ อืมผมนึกก่อนนะ จังหวัดเพิ่งขึ้นใหม่นะ อำเภอชานุมานนะ แล้วก็มีทางร้อยเอ็ดนะครับ วัดป่าศรีเสียด ของพระครูอาจารย์หลอด แล้วก็ อำเภอหนองฮี วัดป่าดอนกอยนะครับผมที่เข้าไปนะ ที่ ที่ผมเห็นนะครับนอกนั้นก็ไม่ได้เข้าหรือ ผมรู้เท่าที่ผมรู้จักหาข้อมูลมานะแล้ววัดอาจารย์วัดป่าโคกดินแดงนะครับผม เพราะว่า คือ ที่ที่พูดมาเนี่ยคือเวลาพุทธาภิเษกก็ตามนะครับจะไปให้หลวงพ่อพุทธาภิเษกนะแล้วก็มาฐานจิตอีกรอบหนึ่งนะครับอยู่วัดนะครับผม นะครับก็คือว่าส่วนมากก็จะอธิษฐานจิตรอบนึงหรือไปให้หลวงพ่อพุทธาภิเษกอยู่ที่วัดนะครับ ก็นี่คือน่าเก็บนะครับในสายของพุทธโมกข์นะครับ ที่ เกี่ยวพันนะครับแล้วก็ มีความ มีตัวมีตนน่ะ <laughs> นะครับผม นะครับ ก็มีนะครับผม อย่างเช่นว่าวัดจันทร์สุภาพเนี่ยวัด ป่าโนนกุดเนี่ยก็น่าเก็บนะครับผมที่ลงไปพระเสวรี เป็นเนื้อว่านดอกทองนี่น่าเก็บนะครับผมอันนี้ครับเป็นงานบุญนะครับเสียงคล่องเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมเพราะเดี๋ยวผมจะลงอยู่ปรับไว้อยู่นะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ถ้าสมบัติพ่อนอกวัดนะครับผม สำหรับนนในวัดก็ไปเลือกเองนะครับผมชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นนะครับผมแต่ผมก็เก็บนอกวัดนะ นอกวัดผมก็เก็บนะครับผมในวัดผมก็เก็บนะครับผมในวัดผมก็ชอบนะครับ ในวัดผมก็ชอบแต่ก็การเก็บการอะไรเราก็แล้วแต่เราชอบนะครับผมแต่บางทีก็ สมมติเราเก็บน่ะ เหมือนพระรวมแร่น่ะบางคนบอกว่า มีมีแต่รวมแร่เจ็ดสีคือรวมแร่ไม่ใช่นะครับผมทองทิพย์ก็เป็นรวมแร่นะครับผม นะครับ ไม่ว่าเนื้อต่างๆที่ทำออกมานะครับที่หลวงพ่ออาจารย์ก็เป็นรวมแร่แต่หลวงพ่อบัญญัติขึ้น เพื่อให้แตกต่างกันนะครับผม รวมแร่หลวงพ่อออกมายุคแรกเหมือนทองแดงเถื่อน บางทีออกเป็นดำๆ นะครับแต่หลวงพ่อบัญญัติขึ้นมานะครับผม ก็เลยมาพูดสู่กันฟังแต่ว่าการเก็บเนี่ย ชอบรุ่นไหนครับผมหาเช่าโลด ช่วงนี้ราคาพระลงไหม ผมว่าในสายพุทธโมกข์ก็แข็งอยู่นะ <coughs> สายพุทธโมกข์ก็แข็งนะท้าซุงก็แข็งอยู่ ไม่ลงครับปกติพระลง ครับทุกสาย แต่ส่วนมากก็จะมีเป็นเอ่อมาต่อมาซื้อกันมาเช่าหากันราคาตรงกันครับผม <coughs> บางทีก็กดมากเขาก็ไม่ขายนะครับผม ก็เลือกคนอื่น นะครับผม ก็ประมาณนี้โอเคนะครับวันนี้มาไลฟ์สดกัน นะครับเปิดการมองเห็นขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับผม
不是，背是给他给来。
หืม